ในโจทย์ปัญหานะมันมีความรู้ที่สำคัญอยู่อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ถ้านักเรียนเทียบบัญญัติไตรยางศ์ไม่เป็นเนี่ยนักเรียนเกิดปัญหาอย่างแน่นอนเออเพราะว่านักเรียนจะไม่รู้เลยว่าอัตราส่วนต่างๆของสิ่งที่โจทย์ต้องการเนี่ย มันคืออะไรฉะนั้นคลิปนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับผมเดี๋ยวครูจะค่อยๆอธิบายพร้อมตัวอย่างให้นักเรียนฟังเรื่อยๆนักเรียนจะเริ่มเก็ตแล้วว่าอ๋อแบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับหลักสำคัญของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะก็คือเราต้องเอ่อตั้งสิ่งที่จะเปรียบเทียบเนี่ยให้มันชัดเจนอ่าตั้งสิ่งที่เราจะเปรียบเทียบเนี่ยให้มันชัดเจนนักเรียนลองดูตัวอย่างนะแล้วนักเรียนจะเข้าใจเลย เงินสิบสองบาท ซื้อลูกอมได้หกเม็ดลูกอมสี่เม็ดจะราคากี่บาทเห็นไหมมันคือการเปรียบเทียบอัตราส่วนคือเขากำหนดค่ามาให้กี่ตัวสามตัวใช่ไหมเนี่ย เลขสิบสองเลขหกแล้วก็เลขสี่นะครับเราต้องหาค่าที่เหลือออกมาให้ได้ค่าที่เหลือที่เขาต้องการก็คือว่าค่าที่เป็นในหน่วยบาทใช่ไหมนักเรียนลองดูนะเงินสิบสองบาทนะซื้อลูกอมได้หกเม็ดโจทย์ถามหาว่าถ้ามีเงินถ้ามีลูกอมสี่เม็ดอะ ราคาเนี่ยจะกี่บาทเออราคาจะกี่บาท ถ้าเราลองสังเกตถ้าเราลองสังเกตตรงเนี้ยมันจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างของสองอย่างก็คือหน่วยที่เป็นเงินใช่ไหมซึ่งมันก็คือบาทแล้วก็จำนวนลูกอมซึ่งมันก็คือเม็ดให้นักเรียนตั้งแบบนี้ตั้งคร่าวๆตั้งง่ายๆแบบนี้เลยทุกคนเขียนว่าบาทลงไป เขียนบาทลงไปแบบนี้ อีกอันนึงก็คือเขียนเม็ดลงไปเนี่ยเห็นไหมคือการเปรียบเทียบ อัตราส่วนระหว่างของสองสิ่งนะก็คือบาทกับเม็ด เขาบอกว่าเงินสิบสองบาทซื้อลูกอมได้หกเม็ดนักเรียนรู้ข้อมูลอะไรนักเรียนเขียนลงไป เงินสิบสองบาทเขียนสิบสองลงไปนะ ซื้อลูกอมได้หกเม็ดนี่หกเม็ดก็ต้องอยู่ตรงนี้เขียนให้ตรงเปรียบเทียบให้ชัดนะครับ โจถามต่อว่าลูกอมสี่เม็ดจะราคากี่บาทสี่เม็ดนักเรียนต้องใส่ที่สี่ตรงนี้นะนี่เขาถามหาราคาเขาถามหาราคาเราให้เป็นสี่เหลี่ยมไปก่อนแบบนี้นี่คือสิ่งที่เราต้องการหาปัญหาก็คือว่าเราจะหาสี่เหลี่ยมได้อย่างไรทุกคนดูตามครูนะว่าสี่เหลี่ยมเราสามารถหาได้อย่างไรวิธีการหาสี่เหลี่ยมนะนักเรียนดูตามครูตรงนี้เราต้องการหาตรงนี้ใช่ไหมขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกนักเรียนเอาสิ่งที่อยู่ต่างบรรทัดกันเนี่ยนะครับเนี่ยสี่ กับสิบสองเนี่ยตรงนี้นะ ที่มันอยู่ไขว้กันเนี่ยเอามาทำอะไรกัน เอามาคูณกันอ่าตัวที่มันอยู่ไขว้กันแบบเนี้ยให้เราเอามาคูณกันเราจะเขียนได้เป็น สิ สอง คูณกับ สี่ เราเหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมก็คือเลข หก ตัวที่เหลือเนี่ยให้เราเอาไปหารหารด้วยหก อ่าตัวที่เหลือให้เราเอาไปหารหารด้วยหกนะครับลองตัดตัวเลขดูสินะครับหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง สองคูณสี่ได้กลายเป็นแปดเราได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือสี่เหลี่ยมตัวนี้ก็คือแปดนั่นเองอ่าสี่เหลี่ยมก็คือแปดก็คือค่าที่เราต้องการนะครับค่าที่เราต้องการก็คือว่าลูกอมสี่เม็ดจะราคาแปดบาทนะอ่าเขียนเลย ลูกอม สี่เม็ด ราคา แปดบาทนี่ วิธีการทำทำแบบนี้นะครับวิธีการทำทำแบบนี้อ่ะลองดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ขนมสิบห้าชิ้นราคาสิบสองบาทขนมหกชิ้นราคากี่บาทเห็นไหมมีชิ้นแล้วก็มีบาทเขียนลงไปเลยนะครูเขียนเลยนะชิ้นนะครับ แล้วก็บาทเขียนแบบนี้ เอาข้อมูลที่โจทย์ให้มาเอามาเขียนเลยนะขนมสิบห้าชิ้นอ่ะใส่สิบห้าลงไป ราคาเท่าไหร่สิบสองบาทโจทย์ถามว่าขนมหกชิ้นก็คือหกต้องใส่ตรงนี้นะใส่ให้ถูกช่องจะราคากี่บาทให้ตรงนี้เป็นช่องสี่เหลี่ยมเดี๋ยวเราจะมาหาช่องสี่เหลี่ยมกันว่ามันคืออะไรเหมือนที่ครูบอกว่าตัวที่อยู่ต่างบรรทัดกันที่มันอยู่ไขว้กันแบบนี้ให้เราเอามาทำอะไรกันมาคูณกันเราจะได้เป็นหกคูณกับสิบสองตัวที่เหลือคือสิบห้าใช่ไหมหารด้วยสิบห้าแบบนี้แล้วเราก็พยายามดูว่าเอ๊ะมันมีตัวไหนที่มันสามารถจะตัดกันได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าตัดกันได้เนี่ยเราจะได้คิดเลขได้ง่ายขึ้นนะทุกคน ครูเห็นว่า มันตัดกันได้นะใช้สูตรคูณแม่สามใช้เลขสามนั่นเองสามอะไรสาม สอง หกนะสาม ห้า สิบห้าอ่าสาม ห้า สิบห้าตัดกันได้อีกไหมดูแล้วไม่น่าจะได้แล้วนะข้างบนเราคิดเลขเราได้เป็น สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ใช่ไหมหารด้วยอะไรหารด้วยห้า อ่าภาระนักเรียนก็คือเหลือแค่นี้เองก็คือคิดเลขตรงนี้นะ เอายี่สิบสี่ตั้งแล้วก็หารด้วยห้า ห้าอะไรห้า สี่ ยี่สิบอ่าลบกันเหลือสี่ใส่จุดเติมศูนย์ ห้า แปด สี่สิบนะลบกันได้เป็นศูนย์ทุกคน ได้ออกมาแล้วนะคำตอบก็คือ สี่จุดแปด นะครับคำตอบก็คือ สี่จุดแปด สี่เหลี่ยมจะมีค่าเท่ากับ สี่จุดแปด แบบนี้นะตรงนี้เราสามารถบอกได้ว่าขนมหกชิ้นราคา สี่จุดแปด บาท ขนม หก ชิ้น ราคา สี่จุดแปด บาทนั่นเองอ่านี่ก็คือวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะ